นี่มึงเอาอันงอๆ นี่เห็นบ่ นี่กว่าซื้อขวนมัน มันก็ดึงปุ๊ดลงมาเลย นั่นละ นี่คันมึงดึงปุ๊ดมึงต้องเบิ่งการะยะนี่ นี่ให้มันถืกนี่ มึงเคยเห็นเขาเฮ็ดบ่
เคย
นี่ ต่อยปุ๊ดลงมานี่เขาก็เดะปั๊บจังซี่เลย
อ้าย เขาใส่สอบป้านบ่แม่นติ
สอบปุ๋ยนี่แหละ มึงอย่ามาเถียงกู
สิมาสอบปุ๋ยหยัง
<laughs> มึงกอบปั๊บมึงก็ดึงปุ๊ดเลย กูก็สิ สิเลย นี่มึงเบิ่ง มึงเป็นตาหวานคักอยู่ดิ เบิ่งดู จักเผิ้งจักตอมาตอมแม่พุ่นแม่
เออ
โอ้ ว่ามันลักสุกแล้วก็บ่บอกตัวนี้
เพิ่นสิได้กิน
คักนี่ ดอก มึงนี่หม่องปลายนั่นปะ
เออ
มึงเบิ่งดีๆ ให้มันตรงกัน มึงกอกลับ มึงก็ดึงปุ๊บ กูกะสิ สิได้
ก็สิได้กินก็เพิ่นนี่คักแท้ดอก คักแท้ดอก ก็สิได้กิน แนวสิได้กินนี่โพดแท้ดอก
เสียกูโลดนี่ พ่อกูปลูกทุเรียนอยู่จังหวัดจันทบุรี พ่อกูปลูกแต่กี้เป็นพันๆ ไร่
เอา เดี๋ยวกูว่ามันจะข่อยกินได้
แม่กินหยังปลูกแต่โดนละแม่ น้ำท่วมตายเบิดละ เจ๊งหมดละแม่ เจ๊งละดิ เดี๋ยวดิ
โอ้ย เชื่อเปล่าที่อยากจะโดน
เอาต่อยถอดนั่น คุณลองดู
เอาเด็ด
เอามึงเฮ็ดให้มันถืกนี่ กูจิทันทีเลย เอาเลย แล้วมึงจังไหนจังหนึ่งว่าสองว่าสามบัดหนึ่งละมึงจังไหนจังหกมาไปอีนี่แม่
เอา
มึงกะหนึ่งสองสามตัวหนึ่งมานี่แม่ แล้วผู้ใดสิไปจังสี่ท่านแห้งแหบเลย โอ้ย เสียของหมดเลยอีนี่เนาะ มึงนับว่าเป็นเจแล้วนี่แม่ หนึ่งสองปึ๊ดจังสี่แม่ กูกะสิจังสี่แม่ แล้วมึงหนึ่งจังสี่จังได
มันเป็นน้ำเจ้าเอาถุงปุ๋ย จะว่าถุงปาน ต้องใส่ถุงปาน
บ่เกี่ยวกันดอก เขาเอาถุงอันนี้ละ
เอาจะลองไหมดู ขอสีดำเอาสาม
โอ้ย เอามาหยังแห้งๆ
โอ้ย กลับมาเอาซะก่อน
ว้า